สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าคลิปนี้ครับก็มีรถตู้มาชี้เป้ากันเรื่อยๆเลยครับนะตอนนี้ออกมารัวๆครับนะ หลังจากวันหยุดนะครับก็คันนี้รายละเอียดนี่เป็นโตโยต้าหัวจรวดนะครับเป็นตัว LH119 นะครับนะเป็นประตูสไลด์ครับ2ประตูนะครับ แล้วก็เป็นตัวขับ4นะครับคันนี้โอ้โหถือว่าสุดเลยครับนะสำหรับสายออกทริปนะ ก็ คันนี้มี4 Low แล้วก็4 High ครับนะ เกียร์นะครับแล้วก็เครื่องเป็นตัว 3L Turbo ครับตรงรุ่นนะครับนิ่งๆครับวิ่งยาวๆได้สบายครับตัวนี้ความร้อนเจ้าของก็บอกว่าปกตินะครับแอร์หน้าแอร์หลังนี่เย็นเจี๊ยบนะครับสนใจก็สามารถติดต่อไปได้เลยครับผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเช่นเดิมครับ คันนี้ผู้ขายตั้งราคาไปที่ 480,000 บาทนะครับนะภายในนี่จัดเต็มมาเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบออกทริปนะครับโอ้โห จากในรูปนี่ข้างบนนี่เขาติดเต็นท์นอนไว้ด้วยนะคือคันนี้จริงๆแล้วนอนได้หลายคนเลยนะ ถ้าเกิดสมมุติเขาให้ครบตามนี้นะรายละเอียดยังไงก็ลองสอบถามข้อความไปที่ Facebook ส่วนตัวเขาเลยแล้วกันนะครับนะ ในลิงก์ผมก็จะมีเบอร์โทรไว้ให้อีกทีครับเผื่อใครจะสะดวกติดต่อทางไหนก็ได้เลยนะครับ ทางช่องจะไม่ได้ลงเบอร์ไว้ในคลิปนะครับนะบอกไปด้วยครับสำหรับสมาชิกใหม่ๆนะเพราะว่าเวลา รถขายไปได้แล้วเนี่ยผมจะได้ไม่ต้องมาตามลบนะครับเพราะว่ารถมันมีค่อนข้างจะหลายคันนะครับบางครั้งมันตามยากนะก็แจ้งไว้ให้ทราบประมาณนี้แล้วกันครับนี่คันนี้ผมถือว่าใครที่ชอบเที่ยวนะโอ้โหมันๆกันเลยครับ โอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ